สื่อการสอนอิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนสุวพรรณสนิทวงศ์พิทยา อำนวยการผลิตโดย ดร.อินดล เดชเสถียร ผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูกุ๊กไก่ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วย ข้าวค่ะเด็กๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในหน่วยข้าววันนี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เด็กๆต้องรอติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชมความรู้กันนั้นคุณครูมีเพลงให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกัน เพลงมีชื่อว่าเพลง ข้าวค่ะเด็กๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเพลงกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับชมรับฟังเพลงกันไปแล้ว งั้นต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในหน่วยข้าวนั้นเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เด็กๆไปติดตามชมกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ
หน่วยการเรียนรู้ข้าว หน่วยข้าว ลักษณะของต้นข้าว ลักษณะของต้นข้าวอย่างในรูปภาพนะคะ จะเป็นรูปของต้นข้าว เรามาดูลักษณะของต้นข้าวกันนะคะ เริ่มจากรากสุดนะคะ คือราก และต่อมาคือลำต้น ต่อจากลำต้นนะคะ คือต้นแขนง และต่อมาก็คือใบ ส่วนสุดท้ายนะคะ คือรวงข้าว ชื่อและลักษณะของข้าว ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสุก ต่อมานะคะ ชนิดของข้าว ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียว ข้าวขาว ข้าวเพื่อสุขภาพ ซึ่งข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ ก็จะมีแยกออกมาอีกนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก็จะมีทั้งพวก ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวแดง ข้าวกรำ ขั้นตอนการทำนา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนในการทำนานะคะ อย่างในรูปภาพอันแรกเริ่มจากการไถนา และต่อมานะคะ รูปที่2ก็คือการดำนา ส่วนรูปสุดท้ายนะคะ ต่อมาคือการเก็บเกี่ยว ประโยชน์ของข้าว เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของข้าวกันนะคะ ประโยชน์ของข้าวนะคะ คือข้าวสามารถนำมาทำอาหารได้ ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ ซึ่งข้าวเนี่ยจัดว่ามีประโยชน์และมีคุณค่ามากนะคะ จึงมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ อาหารและขนมที่ทำจากข้าว เรามาดูกันดีกว่าค่ะ อาหารและขนมที่ทำมาจากข้าวนะคะ อย่างในรูปภาพก็จะมีอย่างเช่น ถ้าข้าว ที่เป็นอาหารนะคะจะมีข้าวผัด ส่วนขนมนะคะ ก็จะเป็น ข้าวต้มมัด หรือ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ซึ่งสองอย่างสุดท้ายเนี่ยเป็น ขนมหวานนั่นเอง เป็นเหมือนขนมหวานนั่นเองนะคะ
คะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เด็กๆได้รู้ วิดีโอความรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันดีกว่านะคะ ว่าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปบ้าง ในวันนี้ที่เราได้เรียนกัน อย่างแรกนะคะเด็กๆได้ฟังเพลงชื่อว่าเพลงข้าว และก็ต่อมานะคะเด็กๆยังได้รู้เกี่ยวกับข้าวอีกมากมาย อย่างเช่นตอนแรกนะคะ เราได้รู้เกี่ยวกับลักษณะของต้นข้าว ว่าต้นข้าวนั้นมีอะไรบ้าง อย่างเช่น รากหรือ ลำต้นหรือแม้กระทั่งรวงข้าวนั่นเองนะคะ ส่วนต่อมาเด็กๆก็ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ลักษณะของข้าวแล้วก็ชนิดของข้าวนะคะ อย่างเช่นอะไรนะเด็กๆช่วยครูตอบได้ไหมคะ อย่างเช่น ข้าวเปลือก ข้าวสาร ข้าวสุก หรือว่า ข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ เด็กๆยังได้รู้อีกว่า ข้าวนั้นมีประโยชน์อย่างไร เพราะว่าข้าวนั้นเราสามารถนำไปใช้ทำอาหารได้ทั้งเป็น อาหารคาวและอาหารหวานคือขนมหวานนะคะ อย่างเช่นอะไรนะ อย่างเช่นถ้ากับข้าวก็จะเป็นข้าวผัด ส่วนขนมหวานอาหารหวานนะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มมัดนั่นเอง และส่วนท้ายนี้นะคะก่อนจะจากกัน เด็กๆอย่าลืมทบทวนวิดีโอ ความรู้ที่คุณครูได้ให้เด็กๆได้ดูไปเบื้องต้นด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นเด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เด็กๆต้องรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย